สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับผมโอเรียนโซน่าศูนย์หนึ่งนะครับเออวันนี้ขอทำเสียงหล่อหน่อยนะครับ เอาละครับวันนี้ผมจะมาตามติดชีวิตน้องเนิร์ดนะครับ หัวแคนราชินีนะครับ ตอนนี้น้องเนิร์ดเขาเวลร้อยสามสิบแปดแล้วเอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อยู่ๆก็ มาเปลี่ยนเป็นด่านนี้เฉยเลย เอาละครับตอนนี้ผมได้เป็นฝ่ายหานะครับ ได้เป็นฝ่ายหากับน้องเนิร์ดสาวสวยนะครับ น้องเนิร์ดเขาเวลร้อยสามสิบแปดแล้วหัวแคนราชินี มีหนุ่มๆจีบ เต็มเลย <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร อาจารย์อาจารย์ ตอนนี้ กำลังจะเป็นตากล้องให้น้องเนิร์ดนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ น้องเนิร์ดก็กำลัง กำลังตีกำลังหาคนซ่อนตามจุดต่างๆนะครับ ตอนนี้น้องเนิร์ดตีไปได้ ตัวหรือสองหรือสามตัวแล้วแล้วเนี่ยครับ อืม ตอนนี้เนิร์ดน้องเนิร์ดตีได้สี่ตัวแล้วครับ ตอนนี้กำลังยืนจ้องหน้าน้องเนิร์ดนะครับ วันนี้ขอเสียงรอหน่อยนะครับขอเสียงรอหน่อย <laughs> ขอดัดจริตนิดนึง เอาละครับ ตอนนี้น้องเนิร์ดก็หาไปได้ห้าตัวแล้วครับ ส่งจุ๊บให้ทีนึงครับ น้องเนิร์ดจะส่งอีโมติคอนอะไรกลับมา ส่งอีโมติคอนอะไร ส่งมาสิน้องเนิร์ด อ่าส่งจุ๊บเหรอส่งหัวใจให้เลยนี่เป็นไง น้องเนิร์ดวิ่งหนีครับ <laughs> น้องเนิร์ดไม่ใช่วิ่งหนีหรอกน้องเนิร์ดก็หาคนซ่อนที่เหลือตอนนี้คนซ่อนเหลือห้านะครับ คนหามีแค่สองเองตอนนี้เป็นตากล้อง ถ่ายน้องเนิร์ดครับ <laughs> เงินทำไมน้องเนิร์ดไม่ตีครับ แปลกใจน้องเนิร์ดมากเลย ส่งจุ๊บให้อีกทีนึงครับ โอ้น้องเนิร์ดส่งจุ๊บให้เหมือนกัน ตอนนี้ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับนึกอะไรได้ก็พูดไป ตอนนี้คนซ่อนเหลือห้านะครับเวลาเหลืออีกร้อยสี่วินาทีสุดท้าย คนซ่อนหรือว่าคนหาจะชนะก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ <laughs> ขอเสียงหล่อทั้งเกมนะครับ ส่งหัวใจให้เลยครับมีส่งตาหัวใจให้เลย ตอนนี้ก็ น้องเนิร์ดก็ หาคนซ่อนเพิ่มไม่เจอนะครับ อืม เอาละครับน้องเนิร์ดหาได้หกตัวแล้ว ส่งชอบใจให้น้องเนิร์ดครับ นี่น้องเนิร์ดส่งยิ้มกลับมาให้ครับ แล้วน้องเนิร์ดก็ไปหาคนซ่อนที่เหลือต่อ ดูซิว่า ห้าสิบแปด วินาทีสุดท้าย คนซ่อนหรือคนหาจะชนะ เจอระเบิดครับ เจอระเบิดปาใส่น้องเนิร์ด นี่อ๋อน้องเนิร์ด โอ้โห น้องเนิร์ดหันหลังให้ครับ น้องเนิร์ดไม่เห็นเลย มีลูกศรบอกครับ ลูกศรบอกชี้มาตรงนี้มันคืออย่างประตูไม่ใช่ แล้วมันคืออะไร มีคำใบ้ครับ คำใบ้แล้วน้องเนิร์ดหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ น้องเนิร์ดอยู่ด้านในครับ แล้วส่งจุ๊บให้อีกทีนึงครับ ส่งสามจุ๊บแล้วครับ ด่านนี้ น้องเนิร์ดจะส่งอะไรกลับมา น้องเนิร์ดส่งจุ๊บให้ครับ โอ้โห ดีใจมากเลย ส่งจุ๊บให้อีกทีนึง อืม ไม่หาแล้วครับ ส่งแต่จุ๊บให้ครับ <laughs> ตอนนี้เป็นตากล้องให้น้องเนิร์ด เหลือ สิบเอ็ด นาทีสุดท้าย น้องเนิร์ดส่งชอบใจให้ แล้วก็ส่งอะไรให้ดีกว่า ส่งชอบใจให้เหมือนกัน เอาละครับ เหลือสาม สอง หนึ่ง ทีมค้นหาเป็นฝ่ายแพ้นะครับ โอ้โห น่าเสียดายจังเลย น้องเนิร์ดหนีมาเล่นคนเดียวนะครับ ตอนนี้ปกตินี่จะพาแฟนมาด้วย ไม่รู้แฟนไปไหนนะครับ ทะเลาะกันหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ก็มาคนเดียวแหละดีแล้วครับ จะได้ไม่ต้องมีคนมาเขาเรียกว่าอะไร ช่างมัน <laughs> เอาละครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ ไว้ต่อคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับ